สวัสดีค่ะ สวัสดีกับมาพ้อกับ Dee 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 สุขภาพดีเลยค่ะ มื้อนี้หนูดีสิพามายำตำยำยำแตง ใส่ปูอัดเนาะค่ะเนาะ บวกกับปลาเนื้ออ่อนค่ะ เดี๋ยวเรามาเบิ่งวัตถุดิบกันได้ค่ะ หนูดีสิใส่เนาะค่ะ มีแตงค่ะ แตงนี่หนูดี หั่นเรียบร้อยแล้วค่ะ ฝานเรียบร้อย ก็ตามไปด้วยหอม กระเทียม ขิง พริก มะเขือเทศค่ะ ตามไปด้วยบักนาวค่ะ บักนาวหนึ่งหน่วยเนาะค่ะเนาะ แล้วก็ต้นหอม หอมผักชีค่ะ ที่หนูดีสิใส่ แล้วก็ตามไปด้วยเครื่องปรุงของดี อันนี้ก็คือน้ำจิ้มสุกี้ค่ะ หนูดีสิใส่ผสม แล้วก็ตามไปด้วย ซอสซีอิ๊วขาวค่ะ ก็ตามไปด้วยปูอัดเนาะค่ะเนาะ ปูอัดค่ะ มื้อนี้หนูดีหนูดีสิยำแตงใส่ปูอัด ก็ตามไปด้วยเนื้อปลาอ่อนค่ะ อันนี้เนื้อปลาอ่อน เดี๋ยวหนูดีสิจัดการลวกค่ะ ถึงสิเอา หนูดีสิราดด้วยเนื้อปลาอ่อนค่ะ มื้อนี้ยำแตงปูอัดราดด้วยเนื้อปลาอ่อนค่ะ เดี๋ยวเรามาเบิ่งขั้นตอนต่อไปเลยเนาะค่ะเนาะ นี่หนูดีข้างหม้อฮ้อนแล้วค่ะ ข้างหม้อให้มันเดือดค่ะ หม้อให้มันเดือดเนาะค่ะเนาะ หนูดีถึงสิเอาเนื้อปลาที่หนูดีหั่นไว้ เนื้อปลาเอาละเอามาลวกค่ะ ลวกน้ำ อันนี้หม้อเดือดแล้วค่ะ หนูดีก็สิเอาปลา ลงลวกค่ะ ก็เป็นน้ำเรียบร้อยค่ะ ได้แบบนี้แหละค่ะ ลวกแล้วเนาะค่ะเนาะ ปูอัดค่ะ หนูดีสิลวกปูอัดเนาะค่ะเนาะ เอาปูอัดลงใส่ค่ะ เรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวมาเบิ่งขั้นตอนกัน ซอสซีอิ๊วขาวค่ะ ตามไปด้วย น้ำจิ้มสุกี้ค่ะ ตามไปด้วยพริกหอมเนาะค่ะเนาะ มะเขือเทศค่ะ พริกต้นหอม มะเขือเทศ กระเทียมค่ะ แล้วหนูดีก็สิคนให้มันเข้ากันค่ะ ใส่แตงค่ะ แตงที่เตรียมไว้เนาะค่ะเนาะ หลังจากนั้นก็คนให้มันเข้ากันค่ะ คนให้มันเข้ากัน หลังจากนั้นหนูดีก็เติมบักนาวค่ะ ก็ชิมค่ะว่าได้รสชาติแบบใดเนาะค่ะเนาะ หลังจากนั้นหนูดีใส่ปูอัดค่ะ ตามด้วยต้นหอมค่ะ ผักชีค่ะ ใครอยากใส่พริกไทยก็ใส่ได้เด้อค่ะเด้อ ใส่พริกไทยค่ะ พริกไทย แต่ว่าหนูดีใส่หน่อยหนึ่งค่ะ พริกไทย ได้แบบนี้แล้วเนาะค่ะเนาะ ชิมค่ะ ชิมค่ะ อืม รสชาติใส่ได้แล้วค่ะ หลังจากนั้นหนูดีก็สิเอาเนื้อปลาอ่อนนี่โรยหน้าเนาะค่ะเนาะ เป็นนั้นว่าพร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ ก็เป็นอันว่าเรียบร้อยค่ะ พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะเนาะ อันนี้ปลาเนื้ออ่อนเนื้อดีค่ะ เดี๋ยวหนูดีสิจัดการ เอาน้ำจิ้มราดค่ะ ราดอีกจักหน่อยเนาะค่ะเนาะ เสร็จสมบูรณ์ค่ะ สุดท้ายหนูดีก็ขอให้ทุกคนมีสุขภาพแข็งแรงค่ะ ขอบคุณนะรักนะ ขอบคุณนะรักสุขภาพก็ต้องลงมือเฮ็ด มาเด้อค่ะ มากินยำแตงปูอัด ราดด้วยปลาเนื้อปลาอ่อนค่ะ พร้อมน้ำจิ้ม แซ่บค่ะ อืม